สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เกมพา มันอ่านว่าอะไรวะพาสักอย่างเนี่ยแหละมัน ชื่อมันอยู่หน้าเนี่ยครับมันเป็น เกมนี้เกี่ยวกับเอ่อการแพร่เชื้อไวรัสนะครับผมอย่างที่เห็นเออ ว่าโลโก้มันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นไวรัสหรือแบคทีเรียสักอย่างนะครับก็ continue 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 นี่คือไวรัสที่เราต้องแพร่นี่จะเป็นรูปร่างแบบนี้ครับ จริงๆก็ยังไม่ใช่ไวรัสหรอกแต่มันจะเป็นแบคทีเรียก่อนนะฮะพอเป็นพอเป็นแบคทีเรียก็จะเป็น fungus fungus ก็เป็น paras พารา parasite แล้วก็มาเป็น อะไรนี่แหละ อ่ะ มาเรื่อยๆจนมาถึง โอ้ my god กลับ กลับ มาถึงอันนี้เลย เออ อันล่างสุดเลยฮะ ก็จะเป็น อะไรวะ เนคร l ไวรัสหรือสักอย่างเนี่ยที่รู้สึกว่าจะแรงสุดแล้วเอาเป็นว่าเรามาเริ่มตัวแบคทีเรียกันก่อนเลยนะครับ ก็เข้า continue เอาเป็น normal normal เออ normal normal ซึ่งมันจะให้ตั้งชื่อเอ่อไวรัสของเรา ไวรัสชื่อว่าอะไรดีวะ ไวรัสมันต้องชื่อได้เท่ดิ อย่างเช่น ไวรัสมันเราต้องตั้งชื่อไวรัสให้มันเหมือนชื่อชื่อคนหน่อยฮะ อ๋อเอาไวรัสชื่อ ชื่ออะไรเนี่ยไม่เอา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  นึกไม่ออกฮะ ไวรัสชื่อ <laughs> ไม่เอาชื่อคนดีกว่าไม่เอาเอาไวรัสชื่อ นี่ฮะเป็นไวรัสที่ร้ายแรงจริง นะครับผมอ่าไวรัสปัก เพลย์ไปเลยนะครับก็จะ ก็การแพร่ไวรัสเสียงมาแล้วอย่างหนุกอะเกมเนี้ยจริงๆก็อันนี้จะเป็นโรคอะที่เราต้องแพร่ไวรัสให้หมดนะครับผมถามว่ามันเล่นไงก็มาดูกันนะครับอย่ามาถามนะ เรามาดูปุ๊บเราก็จะรู้ ก็จะให้เลือกครับภูมิเออเขตภูมิประเทศที่เราจะแพร่ณจุดจุดแรก อันนี้ประเทศไทยอยู่นี่ครับ ว่า แพร่ในไอร์แลนด์ ต้องบอกฮะถ้าการแพร่เชื้อมาถึง เอ่อ ยู เอส เอ เมื่อไหร่น่าจะเป็นการเอ่อผลิตยาทันที ซึ่งเป็นอันตรายนะเอาควรมาไว้ณจุดจุดนี้ครับ ญี่ปุ่น <laughs> เฮ้ยไม่ได้เราต้องแพร่เชื้อในประเทศไทยเลยสิถุยไม่เอาน่ากลัว อ่าแพร่แพร่เชื้อในญี่ปุ่นนะ แพร่เชื้อในญี่ปุ่นเลย ญี่ปุ่นตายซะ โอ้โหเราโหดแท้อืมต้องรีบกดครับไม่งั้นมันจะหายแล้วไวรัสก็จะแพร่ออกไป ติดเชื้อแล้วหนึ่งคนอ่ะส่วนตายศูนย์ครับ ดูจากอันนี้จะเป็น ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็น เออเหมือนเราเอาไปซื้ออะไรนู่นอะไรเงี้ยอ่ะดีไปเลยได้เร็วๆได้แล้วห้าอืมกี่วันแล้วเนี่ย ที่เจแปนนะญี่ปุ่น ญี่ปุ่นติดเชื้อแดงๆเริ่มมาแล้วฮะสังเกตว่าแดงๆจะมาแล้ว ว้าว แดงๆแล้วเฮ้ยเกิดการ เกิดการก่อจลาจล เอ่อวูลโซเนียคอมแรด เพอริ ริเคียน อะไรอะไรวะ โอเค อันนี้จะเป็นแต้มครับไม่เก็บก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาขอให้กดหมดครับถ้าไม่กดมันจะ เกิดการก่อจลาจลมาแล้ว อ่ะเราก็มาดูกันว่าญี่ปุ่นเป็นเมืองแบบไหน ญี่ปุ่นจะเป็นเมืองอ้าว ไม่เห็นมีบอกเลย เฮ้ยเกิดไอ้นี่อะไรวะ เกิดพายุทอร์นาโดครับอ่ะเราก็อัพเลยพายุทอร์นาโดเกี่ยวกับลมแล้วก็จะอัพเกี่ยวกับ การแพร่เชื้อทางด้านลม ดี เอ็น เอ เก้า ดี เอ็น เอ หมดไปแล้ว ทางน้ำทางน้ำด้วย ทางน้ำก็สำคัญ โอเคเกิดพายุทอร์นาโดครับ มีไป ยังไม่ได้ติดเชื้อไปที่อื่นนะตอนนี้มีผู้ติดเชื้ออยู่สิบคน จากประชากรทั้งหมดเนี่ยมีเท่าไหร่เดี๋ยวดูกัน ประชากรทั้งหมดมีหนึ่งแสนสอง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านกว่าคนนะครับ ก็คือมันจะมีเกมนี้มันจะมีการปิดเอ่อท่าน้ำและเอ่อสนามบินด้วยถ้าปิดเมื่อไหร่เชื้อไวรัสจะไม่สามารถเอ่อผ่านหรือเข้าไปณจุดนั้นได้ เลยทีเดียว อ่าแอร์แล้วแอร์เราก็ต้องมี น้ำครับ ทาง The Water Nice โอเคสิบ มีการอันนี้จะเป็นการแพร่เชื้อว่าสามารถแพร่เชื้อได้ทางไหนส่วนนี้จะเป็นการออกอาการนะครับออกอาการการนอนไม่หลับหรือการ แสบหน้าอกหรืออะไรเงี้ยส่วนนี้ก็จะเป็นการ ความทน ทนยาบ้าทนความร้อนทนอากาศหนาวอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูที่ภูมิประเทศของการแพร่เชื้อด้วย อย่างแรกครับแต่มันไม่แน่ใจอากาศหนาวหรือเปล่า โอเคยังแพร่เชื้ออยู่ในจุดๆนี้อยู่ ประเทศไทยมันต้องโดนเลย <laughs> เราเร็วจังวะโอเค รอเร็วดิวะ รีบแพร่รีบแพร่กี่วันแล้วเนี่ย ไม่กอด โอ้ย แค่ฟังเพลงก็หนุกหนานนะจริงๆกับเกม ติดเชื้อยี่สิบสามคนทำไมมันน้อยจัง เขาไม่เห็นบอกนะว่า ว่ามีอะไรอะไร โคเรียโคเรียยัง ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมันไม่บอกมันแค่บอกว่าตึกสูงกับมีตังเยอะอะไรแค่นี้ มันไม่ได้บอกอย่างอื่นเลย เซ็งอะ มันน่าจะบอกอย่างอื่นด้วยดิ ถ้าเราจะทำอะไรได้ให้มันแพร่เชื้อได้เร็วครับ ญี่ปุ่นนี่น่าจะเป็น เมืองที่เออหนาวนะญี่ปุ่นน่าจะหนาว จากการเดานะครับอ่ะเอาไปสองอย่างเลย ต้องทนสองอย่างครับทนหนาวทนร้อนทนหนาว เราจะได้มีการแพร่เชื้อได้เร็วไวรัสจะได้ไม่ตายตัว นี่อะไรอ่ะ อ๋อซูม ฮ่าฮ่า อุ้ยเกือบไม่ทัน มันสนุกมากครับเกมนี้ อะไรอ่ะ รู้สึกว่าเออ ไวรัสของเราเนี่ยจะมีการ <laughs> ไวรัสมีการเอ่ออะไรอัปเดตตัวเองนะครับ โดยการเพิ่มอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับการทนความร้อนอะไร ติดเชื้อแค่สี่สิบสี่โอ้โหตายหกร้อยยี่สิบสองแล้วเฮ้ยหกร้อยยี่สิบแปด ตายเร็วเกิน มันยังไม่แพร่เชื้อไปที่เอ้ยมันยังไม่แพร่เชื้อไปที่อื่น อันนี้ก็ปีสองพันสิบห้าแล้วรู้สึกว่าจะเอาเป็นเวลาจริงๆนี่อะไร ข่าว ไม่เชื่อ นี่เป็นข่าว อืมเฮ้ย เฮ้ยตายหกพันกว่าคนแล้ว อ่าน้ำท่วมสึนามิมา มันก็ยังไม่นี่อยู่ดี อย่างนี้ดิน้ำท่วมมันก็จะมีการแพร่เชื้อทางน้ำอีก มีเจ็ดแล้ว เฮ้ยยายังไม่ผลิตอะไรอ่ะ บ้านพังหมายความว่าไง ซาเวีย เกิดอะไรแผ่นดินไหวเออแผ่นดินไหวขึ้น แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นครับ กรุงโตเกียว เฮ้ยทำไมตายมันเยอะกว่าติดเชื้อ ไม่ได้ไปกระตุ้นอะไรนะ ดูดิ ยังไม่แพร่เชื้อไปตั้งจุดจุดอื่นเลยครับคิดถูกไหมเนี่ยผมไม่แพร่เชื้อจุดเนี้ย <coughs> โอ้ย เมืองทั้งฝนทั้งหนาวใบไม้ผลิ <coughs> แต่มาแล้วแต่นี่จะเป็นเมืองร้อนแน่เลย เมืองร้อน ทั้งร้อนทั้งอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย อัปเดตตัวเองเหรอหรือว่าอะไรอ๋อเขาควบคุมที่เจแปน เจแปนไปหมดเลยนะครับ สองร้อยกว่าคนตายไปเจ็ดพันเลย เฮ้ยโทรศัพท์มาแล้วนึงครับ เป็นแค่นาฬิกาปลุก เฮ้ยติดเชื้อแล้ว โอ้ my god ประเทศอะไรเนี่ย ติดเชื้อที่ไหน ประเทศนี้ไงประเทศอะไรเป็นเมือง ไชน่าเมืองเมืองจีนแต่มันไม่มีบอกว่ามีเกิดอะไรกันบ้าง ไม่มีบอกเลยครับ โอเคมีสิบห้า ดี เอ็น เอ ครับ เร็วแล้วเนี่ยทำไมมันไปช้าอย่าง กี่วันแล้วเนี่ยโอ้โหหลายวันแล้ว สองพันสิบห้าเดือนที่แปดแล้วโอ้โหเป็นการติดเชื้อที่ยาวนานจริง ต้องบอกครับการเล่นเกมเนี้ยโซเวียต รัสเซียเนี่ย เป็นประเทศที่ใหญ่ก็จริงครับแต่ว่า เป็นอะไรที่ติดเชื้อได้เร็วกว่าเพื่อนจริงๆไปโดนทีอ่ะแป๊บเดียวปูเต็มอย่างเดียวคุณดูฮะสังเกตดูดิ โอ้แต่ประเทศ ภูมิประเทศทั้งนั้น ประเทศไทยโอ้โห เกิดพายุเกี่ยวกับลม ญี่ปุ่นโดนรับประทานเรียบร้อยแล้วฮะ ว้าญี่ปุ่นโดนรับประทานละ เราเร็วมาก เราเป็นไวรัสเฮ้ยติดเชื้อแล้วที่ไหน ที่ไหนเนี่ยเป็นเมืองที่ คา คาซัคสถานอ๋อ ประเทศเฮ้ยติดเรื่อยๆแล้ว โอ้ my god ประเทศอะไรเนี่ย โซเวียตเหรอเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ประเทศอะไรวะ โคเรียโคเรียติดแล้ว โอ้เร็วมากครับ เฮ้ยประเทศไทยก็เริ่มเริ่มแล้วเป็นแต่ว่าไม่เป็น เอส ซี เอเชีย มันจะไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวมันจะรวมเอเชีย ติดเชื้อกันแล้วเยอะนะ อัปเดตหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปเพิ่มทำไมมันเพิ่มอ่ะ <coughs> ถึงว่าคนตายผมไม่ได้ไปกดเลยกดเมื่อไหร่เนี่ย ยุงครับให้ทางเลือดมั้ง ได้มีได้ติดเชื้อเยอะ อะไรเงี้ย <coughs> โอ้แค่เจ็ด โอเค กลับไปต่อ อือหืออื้อหืออื้อหือ ติดเชื้อเยอะมากอุ้ยเร็ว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  มันได้อย่างนี้ดิ อย่าเพิ่งไปถึงสหรัฐอเมริกา เฮ้ยทำไมติดเชื้อเร็ววะ <coughs> อุ้ย ลึกแล้วเป็นไร เฮ้ยเชื้อเรามีผลทางด้าน เอช ไอ วี ฮะทำให้เกิด เอช ไอ วี ด้วยก็คือโรคที่หลายคนรู้จักกันอย่าถามนะว่าเป็นโรคอะไร เฮ้ยรู้สึกว่าตั้งแต่ที่ผมอัพอัพยุงเลยเฮ้ยสหรัฐมาแล้วจะเริ่มผลิตยาแล้วนี่มา โหประเทศนี้เพิ่มอย่างรวดเร็วอะ กระตุ้นเลยอย่างนี้ไม่ทันแน่สหรัฐมาแล้ว เฮ้ยต้องทันดิ โอเคการแพร่เชื้อ สามารถได้ทุกรูปแบบเลยฮะ โอ้ยมาแล้วเอา ต้องเก็บ ดี เอ็น เอ เยอะ ยาอย่าเพิ่งผลิตนะยังไม่ทันได้ถึงไหนเลย โอเคกำลังสต็อกโอเค แพร่เชื้อได้เร็วอือหือสะใจเฮ้ยสองพันสิบหกแล้วเร็วมากได้กี่วันวะเนี่ย โอ้โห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 ใจเย็น แพร่เชื้ออย่างรวดเร็วเลยทีเดียว มีการอัปเดตตัวเอง โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวกดไม่ทันเดี๋ยวกดไม่ทัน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 โอ้เกือบแล้ว โอ้ยเฮลิคอปเตอร์ต้องมาเลยครับ สังเกตโซเวียตเป็นเชื้อที่เร็วมากเร็วสุดแล้ว โอ้ไปอัพนั้นทีติดเชื้อเร็วมาก เฮ้ยยาสองเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้การติดเชื้อครั้งนี้ระดับโลกเลยเดี๋ยว ออกอาการเฮ้ยโอ้โหตั้ง ร้อยสามสิบกว่า เราพลาดได้ไง กระตุ้นกระตุ้นเลย อยากให้ เจอหน้ากัน อันนี้ก็เอ้ยอันนี้จะนอนไม่หลับอันนี้จะอยากมาพบเจอคนอื่นนะ กระตุ้นสมอง มีผลทางด้านสมอง อันนี้ กระตุ้นหุยแรงมากร้ายแรง โอ้ยเหลือเยอะเลย ระดับสองเลย ทางด้านปอด หือหัวใจหัวใจไตวาย จัดไป ไปดูการแพร่เชื้อก่อน แพร่เชื้อทาง แวสเฮ้ยทนนะทนด้วยต้องทนอากาศ ทนอากาศหนาวโอเค ต่อเลย นี้ดิ เฮ้ยเกิดการก่อจลาจลที่ไหนอะ French Breaking to break down ที่ฝรั่งเศสอะใช่บอสมั่ว เฮ้ยสองเปอร์เซ็นต์แล้วมันเริ่มผลิตยาแล้ว เอาแล้วเฮ้ยมันส่งยาแล้ว อะไรวะ ทำลาย เฮ้ยติดเชื้อเยอะแล้ว เริ่มผลิตยาแล้วครับตั้งแต่ไปสหรัฐเนี่ย แกะกดไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไรเพราะเราไม่กลัวตายโอ้โหตายเยอะมาก มาตรงนี้ยาเมื่อกี้แป๊บๆยาแป๊บๆนั่นไง เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นแทรกดิ โอ เค โอ้ตายเร็วมาก มันได้อย่างนี้ดิเฮ้ยยา สวยครับเราต้องเออการป้องกันทางด้านยาแล้วจริงๆไม่งั้นอาจจะไม่รอดก็เป็นได้ ด้านล่างก่อนเลย บนก่อนเลย ไม่งั้นมีโอกาส ไม่รอดแน่ ยาลดลงไป ลด โอเคลดไปแล้ว ทำลายยาทำลายยาเฮ้ยฝั่งนี้ยังไม่ทันได้อือหือ เฮ้ยตายเร็วจังวะ เออตายเยอะๆก็ดี เฮ้ยแต่ตายก็เร็วตายเร็วเกินไป ไอ้ดำๆเนี่ยจะเป็นคือคนผู้จำนวนคนตายนะ ห้าพันล้าน เฮ้ยตายเร็วเกิน เฮ้ยจะหมดแล้วตายเร็วเกินตายเร็วเกิน อัพก่อน การแพร่เชื้อ หรือว่าการแพร่เชื้อ แพร่เชื้อทาง ทางไหนทางอันนี้สุดๆแล้ว ทางยุงบ้างมา ยี่สิบเจ็ดเลย ทางนกทางหนูทางหมูทางแมวก็ว่าไป ทางนกดีกว่านกนกบินว่อนเต็มเลย ตามท้องฟ้าเนี่ยเออ เฮ้ยตายอย่าเพิ่งตายเร็วอย่าเพิ่งตายเร็ว ตายหมดแล้วอย่าเพิ่งตาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เฮ้ยไม่ได้แล้ว ตายเร็วมากครับ จะอยู่รอดไหมเนี่ย เออผู้ติดเชื้อเริ่มขึ้นเยอะๆแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวลดลดอีกแล้ว อย่าพึ่งลด สวยแล้วเฮ้ยปิด ปิดหมดเลย แล้วตรงนั้นจะติดเชื้อได้ไงจบแล้วตายก็ตายวะ จบจริงๆรอดแล้วครับ ท่านผู้ชม อือหือ ฟุด พอซะแล้ว ฟุดแล้ว มาอย่างโหดอะ การเอ่อฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แบบนี้เหลืออยู่ประเทศอะไรเนี่ย แคนาดา กับ ยู เอส เอ ยู เอส เอ ติดแค่นิดเดียว กำลังเพิ่มมาเรื่อยๆเย็นๆดิ ใจเย็นๆเฮ้ยตายมันเยอะมากเลยเนี่ย ผู้ติดเชื้อถ้า จะมีคนไออะ รู้สึกว่าเราจะอันนี้เกินไปครับอะไรวะเราอัพ การออกอาการเร็วเกินไปมันก็เลย มีอาการเต็มเลย ไม่รู้ว่าจะดึงอาการไอการออกอาการออกดีไหม เต็มเลยเนี่ย เรียกว่ารู้สึกจะจบเลย ทันเปล่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ตายหมดแล้ว มันปิดมันปิดปิดท่าเรือปิดท่าอะไรหมดเลย เรื่องฝรั่งเศส รัสเซียโอ้เน่าหมดเลยครับดูที่ภาพ เป็นเมืองร้างแล้ว มันน่าจะแบบว่าเป็นซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างมันเลย อันนี้ก็ตายไปแล้ว เฮ้ยยังมีผู้รอดชีวิตว่ะเนี่ย เรื่อยๆครับเฮ้ยแคนาดาติดเชื้อ งั้นก็ไม่ต้องกลัว เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ใครติดเชื้อเร็วดิ เร่งเร่งเร่งมือติดเชื้อ โอ้โห ตอนแรกมีอยู่ตัวเดียวครับอันนี้มาเต็มเลย อัพอัพอะไรกัน อันนี้เท่าไหร่อ่ะสิบสองอันนี้มีอยู่ห้า เอ่อ shooting sim sim ฮอสโอ้โหกระจายตัวทั่วเมืองเลยฮะ ทั้งประเทศ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยารักษา สู้เราไม่ได้หรอก สู้เราไม่ได้ รักษารักษาแค่ไม่กี่ คนครับ ที่แต่ว่ามันยังมีประชากรหลงเหลือ สวยแล้วไม่เป็นไรครับ โอ้ my god กรีนแลนด์โอ้โห ตาย ตายแล้วว้าว หมด อ๋อ ไอยานี่หว่ายาช่วยรักษา โอ้โห สกอร์ สี่พันสาม ร้อยสี่สิบ ครับ เวลาทั้งหมดในการแพร่เชื้อ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด วัน โอ้โห เป็นชาติเลยนะเนี่ย ระดับ normal ครับ complex เหมือนเกม แบคทีเรียนะครับ ไปใช้แบคทีเรียในการแพร่เชื้อ เอ่ออะไรเนี่ย หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ การแพร่เชื้อได้อย่างรวดเร็ว และจุดนี้ครับ ว้าว อย่างเทพ เร็วมาก exit ดิ เนี่ย multiplayer เล่นไม่ได้หมายความว่าอย่างไรกัน มันให้เข้าเว็บเองจังอ่ะ นี่ไป มันยังไม่ปลดล็อกแต่เราเล่นได้ปะวะ ไม่ได้ เออ มันให้เป็นตัวแบคทีเรียเหมือนเดิมครับ แต่ว่าทำไมมันไม่ เปอร์เซ็นต์นี้มันไม่มาเลยใช่ไหม insert ก็ล็อกมาเลยหมายความว่าอย่างไร จะบอกต้องเล่นระดับเนี้ย โอ้โห อันนี้ระดับกากสุดครับ ไม่ไหวแล้วอ่ะสำหรับเกมนี้ก็ขอเพียงแค่แค่นี้ก็พอนะครับ เอาเป็นว่า ยังมีเกมอื่นมาอีก เอาว่าผมจะรีวิวเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็เกมนี้ก็ สวัสดีครับ ก็สำหรับ อะไรวะ นึกนึกคำพูดไม่ออก อ่ะ ไม่มีสคริปต์วันหลังต้องเอาสคริปต์มาวางให้ไว้ข้างโต๊ะนะครับ เพื่อสำหรับที่ เอ๊ะ ขอบคุณที่รับชมนะ ทาง เออ โรงหนังอยู่ทาง เฮ้ย ทางออกประตูโรงหนังอยู่ทางขวามือนะ สำหรับใครที่เอาป๊อปคอร์นมากินข้างในนี้อย่าลืมเก็บถุงหรือกล่องด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมตรวจสอบทรัพย์สินของท่านนะฮะ ขอให้กลับบ้านโดยอย่างสวัสดิภาพและ สุขสวัสดิ์ครับ ถุยนั่นมันโรคอะไรวะเนี่ย